นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านบนนะฮะ ข้างล่างเป็นร้านกาแฟนะครับ ด้านบนมีกังหันลมนะ อากาศดีมาก วันนี้ก็มากับน้องนะฮะ น้อง น้องเกม น้องเกมนะครับ ก็เดี๋ยวใครอยากรีวิวรถน้องเกมนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ จะมารีวิวรถของน้องเกมนะครับ
Okay.
เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศก่อนนะครับ
Wow.
นี่นะครับ เป็นบรรยากาศ คือมาถ่ายรูปกันได้นะครับ ลานจอดรถ อันนี้คือเขตวัดนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ โอ้ สวย เมียบ่นแล้วครับ บอกให้กลับไปถ่ายรูปให้หน่อย โอ้ย โดนใช้ครับท่านผู้ชม โดนใช้ถ่ายรูปครับท่านผู้ชม เป็นช่างภาพครับวันนี้
Wow.
<laughs> นี่ครับขึ้นมาเข้ามาในวัดเห็นกังหันลมนะครับ เดินมานะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเห็นทางลง
Okay.
นี่นะครับทางลง ใครสนใจ อยากจะมาก็มาเลยนะครับ นี่เลย วิวโคตรสวยครับ เขาบอกว่าวิวโคตรสวย สวยมากครับ ใครอยากจะมาก็มาได้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับ ไป เดินลงมา เขาก็ให้เราถอดรองเท้าก่อนเข้านะครับ แล้วรองเท้าอด ตีนกูเหม็นแน่เลยว่ะ <laughs> มีเต็นท์ให้ด้วย สำหรับคนอยากนอนเต็นท์ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ก็มาดูกันเลย ไปไหนแล้วเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันนะครับ ก็มีที่นั่ง โอ้ เต็นท์มีหลายหลัง ไม่ใช่แค่หลังเดียวนะ นี่อีกนะครับ ข้างล่าง นี่ก็เป็นบรรยากาศ น่ามาเที่ยวแล้วก็น่ามานอนนะฮะ ก็ลดลงไปได้ เฮ้ย รถมันได้ทางไหนอะ มาถึงก็กินเลยครับหิวข้าวไหมอยู่นี่ไม่มีข้าวนะ สั่งน้ำอะไรยัง
สั่งชาเขียวแล้ว
ตัวสั่งแล้วอะ
มีลูกชิ้นนึ่งสมุนไพรค่ะเอาสั่งให้หน่อยดีชุดหนึ่ง
หืม
มีลูกชิ้นนึ่งสมุนไพรอะสั่งให้หน่อยชุดหนึ่ง
ลูกชิ้นนึ่งสมุนไพร เอาลูกชิ้นนึ่งสมุนไพรครับ ไม่มีอาหารเหรอครับ
ทำไม่ทัน
กะว่าจะมากินข้าวอยู่ข้างบน <laughs> มีแต่กาแฟ น่าจะทำร้านอาหารด้วย
ทำไม่ทันค่ะพี่
โอเควันนี้มากับน้องนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักน้องอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ของพี่ป่ะ โอเค เท่าไหร่แก้วเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบตกแก้วละหกสิบ แก้วละหกสิบบาทนะครับ นี่
แล้วไปลูกชิ้นสอง
นี่นะครับ แก้วละหกสิบบาท อืม อืมรสชาติอร่อย เปิดตั้งแต่กี่โมงปิดกี่โมงครับ
เปิดเจ็ดโมงปิดทุ่มหนึ่งค่ะพี่
เจ็ดโมงปิดทุ่มหนึ่งเนาะ แล้วที่พักนี่เป็นของพี่เลยปะ
ใช่ค่ะ
อ๋อคืนเท่าไหร่ครับพี่
คืนละหนึ่งพันบาทนอนได้สองท่านค่ะแล้วก็เสริมอีกคนละ สี่ร้อยบาท
หนึ่งพันบาทนอนได้สองท่าน
ค่ะเสริมอีกคนละสี่ร้อยบาท
เสริมได้ คนละสี่ร้อยบาท
ค่ะเต็นท์หนึ่งนอนได้สี่คน
อือฮึ
ราคานี้รวมอาหารเช้ากับกาแฟ
รวมอาหารเช้ากับกาแฟด้วย ก็ถือว่าโอเคนะครับแลกกับบรรยากาศสวยๆนะครับ นี่นะครับที่พัก สวยมาก น่านอน นี่ก็เป็นทางลง อันนี้ก็เป็นที่ กินกาแฟด้านบน บรรยากาศดีมากครับ ที่พักที่นี่ เอารถขึ้นมา ถึงที่พักได้เลยนะครับแต่ถ้าเข้ามา ทางเข้าวัดอะ ถ้าเข้ามาในวัดเลยอะมันต้องจอดที่วัด แต่ถ้า ประตูทางเข้าวัดมันจะมี ไปเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับไม่ต้องเข้ามาในวัดเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับ มันก็จะมา เส้นนี้เลย มีที่จอดรถให้นะครับ ห้องน้ำเท่าที่เห็นมีสองห้อง นะครับ ก็มีทั้งเต็นท์เล็กเต็นท์ใหญ่ มีที่จอดรถนะครับ ด้านบนก็จะเป็นที่ กินกาแฟนะครับ ช่วงธันวามกราน่าจะ กำลังดีเลยครับ อากาศหนาวๆนะครับ กับบรรยากาศแบบนี้นะครับ ใครยังไม่เคยมาก็มาได้นะครับ ใครที่จะมาพักเต็นท์อย่างนี้นะครับ ที่จะมาพักนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ นอนให้นอนสองคนนะครับ แต่ถ้ามากกว่านั้นก็จะคิด คนละสี่ร้อยบาทนะครับ แล้วก็มีที่นอนเสริมให้ นะครับ ทางขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่มันจะแค่ประมาณสักร้อยเมตรนะครับ ที่เป็นลูกรังอย่างนี้นะ ที่เหลือมันจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ขี่เข้ามาได้ง่ายๆครับ ถ้าเอาเต็นท์มาเองนะครับ สองร้อยบาทต่อหัวนะครับ ตามที่พี่เขาบอกนะ ทางโน้นก็มีอีกนะ แต่ไม่รู้ว่า น่าจะเป็น น่าจะดีเหมือนกันนะครับ แต่ไม่มีร้านอาหารอะไร นะครับ แต่จุดนี้เป็นจุดที่ ค่อนข้าง ดังขึ้นชื่อนะครับ สำหรับคน จังหวัดเลยก็น่าจะรู้จักดีนะครับ ตอนนี้ผมถ่าย ก็กำลังจะเข้าเดือน ธันวาของปี หกสามนะครับ ใครที่อยากจะมาก็ มาเลยครับช่วงนี้อากาศกำลังดี เหนื่อยครับ เดินขึ้นเขา แต่ไม่รู้สึกร้อนนะ อากาศกำลังดีครับวันนี้ โอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะครับท่านผู้ชม เป็นไงมั่ง
เป็นโอเคมากบรรยากาศดี
เราจะไปไหนต่อ ไปกินข้าว
อ่ะ เออ
เดี๋ยวจะไปกินข้าวต่อ
แล้วภูสำเภาอ่ะ
ก่อนไปกินข้าว เราจะไปไหนก่อนวะ เราถามน้องทีหนึ่ง วันนี้เรามากินร้าน อะไรนะ
เก็บเป็นภาพถ่ายได้เหรอ
เขาเรียกว่าร้านร้านส้มตำร้านไก่ย่างวิเชียรร้านเดิมที่เคยรีวิวไปนานแล้วนะครับ ใครอยากดูก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ วันนี้ก็มากับน้อง น้องเกม โอ้จะลืมแต่ชื่อน้องเลย นี่เลย เหมือนเดิมครับมากินไก่ย่าง
กินเมนูเดิมด้วย
ต้ม เมนูเดิมด้วยครับ วันนี้มากันสามคนนะฮะ กับน้องอย่าลืมนะครับ ใครอยากติดตามน้องว่าขับรถอะไรอยู่นะครับ โสดหรือไม่โสดเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ กับน้องเกมนะครับ รอติดตามกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งนะครับ ไปที่ไหนเกม
ภูสำเภาครับ
ภูสำเภานะครับ เดี๋ยวเราจะไปภูสำเภานะครับ ต่อจากที่เรากินข้าวเสร็จก่อนนะครับ โอเค ไว้แค่นี้ก่อนครับผมเหนื่อย
เสียดายเนาะน้ำตกมันไม่มีข้าวกินข้างในทะเล
เดี๋ยวผมกินข้าวก่อน มันมีที่เที่ยวหลายที่มากเลยที่เรายังไม่ได้ไปนะครับ เอาไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนกันอีก แต่น่าจะอยากไปน้ำตกอะ โอเค เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแล้วกันครับ
ไม่เมื่อกี้มันมีพวกรถ